สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ จินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะมื้อนี้จินตนาจะลงแนวทางสายลับค่ะ คุณผู้ชมเป็นรัฐบาลไทยค่ะ ของวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ คุณผู้ชม ค่ะวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ค่ะ จินตนาก็อยากให้คุณผู้ชมมันๆปังๆเนาะก็เลยได้หาแนวทางสำหรับผู้มักผู้ชอบค่ะ ชอบแนวทางค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางค่ะของรัฐบาลไทยนะคะ คุณผู้ชมจะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งกันเนาะค่ะเมื่อได้เห็นตัวเลขเอามา ประกอบการตัดสินใจค่ะ คุณผู้ชมค่ะค่ะเทื่อคุณผู้ชมมีอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะค่ะแต่ว่าตัดสินใจยังบ่ได้เทื่อพอเรามาเห็นตัวเลขแนวทางที่ ทุกอาจารย์ทุกเซียนให้มาเนาะค่ะก็เอามาประกอบกันประกอบการตัดสินใจได้เด้อค่ะคุณผู้ชมดูแล้วชอบก็ว่าเออเอา ไปซื้อรัฐสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะแต่ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปค่ะคุณผู้ชมดูแค่เป็นแนวทาง ก็เบิ่งให้ม่วนก็ได้ค่ะเลขเจ็ดแปลว่าหยังเนาะค่ะคุณผู้ชม เลขเก้าแปลว่าหยังสินะคะบางคนเพิ่นจะตีความหมายของตัวเลขค่ะนะคะ เบิ่งให้ม่วนให้ซื่นให้เพลินค่ะจินตนาก็มีแนวมาฝากมาตอนคุณผู้ชมกะ คือเก่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมมีแต่ตัวเลขค่ะอันจนว่ามึนค่ะคุณผู้ชม <laughs> มึนกับเลขค่ะอยู่ในดงเลขคักหลายคุณผู้ชมเอ้ยปวดเส้นปวดเอ็นเวลาแต่งตัวกับบ่มีค่ะคุณผู้ชม มันยุ่งยากอะไรขนาดนี้เนาะ อ่า คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าค่ะ เฮาก็คิดว่ามันจะง่ายเนาะค่ะคุณผู้ชมแต่ที่ไหนได้พอมานั่งเขียนหนังสือค่ะ ประมาณสิบกว่าอาจารย์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วแต่ละอาจารย์นะมารอบแรกก็ต้องมีโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพอมีโค้งสุดท้ายแล้วก็ยังมีลาวพัฒนาค่ะ มีฮานอยมาอีกค่ะอ้าวลองดูบัดนี้ม่วนคักค่ะคุณผู้ชมม่วนกุ๊บเลยดินไงง่องค่ะ อันไปน้ำกันกับผู้มักมันก็ใครอยู่เด้เนาะค่ะคุณผู้ชมแต่คันไปกับผู้บ่มักนี่โอ้ยปานดึงขาเต่าค่ะไงแฮงสั่งไปพร้อมค่ะคุณผู้ชม ค่ะคันผู้มักผู้ชอบก็เข้ามาเบิ่งกะกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์ช่องจินตนา Channel ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจินตนาค่ะ อ่าจินตนาเห็นคุณผู้ชม กดแชร์ไปเข้าไปเบิ่งหลังบ้านเห็นแชร์จินตนาก็ดีใจดีใจค่ะดีใจว่าเออคุณผู้ชมให้ความสนใจเนาะค่ะโอ้ยสร้างอีนายอันนี้นี่ <laughs> แชร์ไปผู้นี้เบิ่งกันนะมันเว้าตาซังตาซัง <laughs> ก็แชร์ได้ค่ะคุณผู้ชม <laughs> บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแต่คันว่าอีนางอันนี้เว้าแหมจักเว้าอีหยังแหน่มันเป็นป่วงแชร์ไปให้เบิ่งกันเด้อเว้าเป็นตาซังตาซังคือคนนั้นคนนี้หยังก็เอาแชร์ไปค่ะคุณผู้ชมเนาะจินตนาบ่ว่าค่ะ อันคันแชร์ไปหาผู้ที่ เฮ็ดหน้าเครียดๆตึงๆคือเจ้าคือเจ้าเอาแค่แชร์ไปให้เบิ่งกันแหน่คนนี้คือคือกันจั่งซี้นะเอาแชร์ไปค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าค่ะแชร์ไปโลดเนาะค่ะเนาะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะที่แชร์เข้าไปแล้วก็ อ่าแล้วก็กดถูกใจให้นำค่ะคุณผู้ชมเว้าอันใดก็ อันใดผิดอันใดถูกจินตนาก็ขึ้นอยู่กับผู้ชม ตัดสินค่ะว่าอันใดเว้าถูกเว้าดีเนาะค่ะเนาะ เฮาสิดีคนเดียวก็ดีบ่ได้ค่ะเก่งอยู่ผู้เดียวก็เก่งบ่ได้ค่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ย้องเนาะสิว่าเจ้าของดีดีจั่งซี้ก็บ่ได้ค่ะเพราะว่า ผู้เบิ่งบ่ย้องแหมค่ะคุณผู้ชมต้องให้ผู้เบิ่งย้องเนาะคันผู้เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นย้องเพิ่นมักเพิ่นว่าดีจั่งค่อยดีได้ค่ะคนเรา สิดีอยู่ผู้เดียวเก่งอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้อีกล่ะค่ะบัดนี้เนาะ อันหัวยุ่งหัวหยองค่ะบ่มีเวลาฮอดสิ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อผ้าก็ได้ใส่แต่เสื้อยืดมันร้อนค่ะคุณผู้ชมอุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อค่ะปงลงเปงเลงคือคนบ่รู้จักกาลเทศะค่ะแต่ว่าก็ใส่ใจค่ะเนาะฟ้าวค่ะคุณผู้ชมอันใดมันง่ายที่สุดบ่ต้องรีดค่ะใส่เสื้อแต่ก่อนนี่รีด เงียบเรียบกริบค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้บ่ได้รีดเลยค่ะเสื้อผ้าใส่บ่ได้รีดเลยเว้าตรงๆ <laughs> ฟ้าวนำแนวทางมาให้คุณผู้ชมเบิ่งนี่ล่ะค่ะ อ่าแต่เจ็บปากก็มักก็ได้อดสาเว้าค่ะน้ำลายก็นั่นอยู่โอ๊ยเนาะ เห็นใจเด้อค่ะคุณผู้ชมขอให้ตัวเลขเข้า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 แหน่ มาตัวใดก็ให้แม่นให้ใช้จั่งซี้นะค่ะเนาะสมกับเราอยากเว้าอยากจาอยากคุยสู่กันฟังสมกับอยากเอาให้มาเบิ่งแหน่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจินตนาก็มีสูตรของ อ่าที่จะแบ่งปันคุณผู้ชมให้เบิ่งพร้อมค่ะถ้าเลขออกนะคะ สูตรรังผึ้งค่ะจินตนาจะเอาให้คุณผู้ชมเบิ่งเลยค่ะสูตรว่าเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะเนาะ รอติดตามเด้อค่ะคุณผู้ชม ก่อนอื่นไปเบิ่งสายลับกันก่อนค่ะสูตรสายลับ เอ่อ ความฝันก็คือความฝันนั่นล่ะค่ะคุณผู้ชมก็คือพอไปเปิดดวงแล้วมันฝันแม่นก็อยากมาเว้าสู่คุณผู้ชมฟังอยากเอามาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อ่าฝันบางครั้งมันก็เป็นประโยชน์ค่ะเพราะว่าเราฝันเกี่ยวกับเลขกับเบอร์เนาะค่ะเนาะเพื่อมันเป็นประโยชน์สำหรับผู้เพิ่นมักฟังความฝันค่ะ ความฝันนี่ถ้าฝัน อ่าเป็นเรื่องเป็นราวเนาะค่ะที่เคย ฝันแล้วตีได้จั่งซี้นะคะมันก็มันก็เป็นไปได้นะคะคุณผู้ชมเอามาเป็นแนวทางได้ค่ะเนาะแต่ว่า ก็น้อยมากค่ะที่ช่วงที่จะฝัน ฝันเรามันแม่นนะคะ มันก็น้อย แต่ว่าช่วงนี้จินตนาก็มีความมั่นใจค่ะคุณผู้ชมว่าฝันน่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ เพราะว่ามันเป็นอิหยังที่จำได้เบิดนะคะคุณผู้ชม แต่ก่อนมันดวงเราตกน่ะมันฝันหยังมันก็บ่จำค่ะคุณผู้ชม มันก็เป็นเลื่อนๆลอยๆ เป็นมุ่งมั่นอันใดก็เป็นแบบว่าเป็นเอื่อยๆ เป็นเมื่อยๆเฉยๆไปนะคะ แต่พอไปทำมามันไม่ใช่การอุปทานค่ะคุณผู้ชม บ่แม่นเราอุปทานหรือว่าอุปโลกน์เว้าว่ามันดีเนาะค่ะ ก็คือด้วยความเชื่อความศรัทธา เราศรัทธาอันใดเราก็สิได้อันนั้นเนาะค่ะคุณผู้ชม ศรัทธาสิ่งนี้สิ่งนี้ก็จะดีก็จะตอบให้เราดีซี้นะคะ จินตนาก็มีความเชื่อค่ะ ก็เลยอยากเว้าสู่คุณผู้ชมฟังว่าฝันมันเป็นประโยชน์อยู่เนาะค่ะ อันเรื่องความฝันเนาะ เอาค่ะไปเบิ่งแนวทางของพ่อเสริฐดีกว่าค่ะเนาะ จั่งค่อยมา อ่า คลิปต่อไป คือมื้ออื่นนะคะ จินตนาจะบ่ว่าง แต่ว่าก็จะลงแนวทางเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ปล่อยให้คุณผู้ชม อ่า เบิ่งตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยววันนี้จะบันทึกคลิปเอาไว้ให้คุณผู้ชมไปเบิ่งมื้ออื่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ ตื่นเช้ามาก็จะได้เห็นจินตนาเว้า ก็จะมีลาวพัฒนาบางส่วนค่ะที่ลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าจินตนาจะพายายพาแม่ไปหาหมอค่ะเนาะ เอาค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางของพ่อเสริฐดีกว่าค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นต้องตื่นแต่เช้าไปเดินทางไปขอนแก่นศรีนครินทร์ค่ะคุณผู้ชม อ่า ก็เลยต้องสิฟ้าวลงคลิปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สูตรสายลับค่ะ ซอเขียวให้มาค่ะ ก็ตั้งแต่แรกเนาะค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วก็เข้าอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม สูตรสายลับนะคะ สายลับเข้าศูนย์หกค่ะ งวดที่แล้วเนาะ ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์นะสั่น อันนี้เจ็ดก็ว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชม จินตนาบ่กล้าเขียนล้านค่ะ จินตนาก็เลยเขียน <laughs> สิว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บ่แม่นสิหยังก็กำลังสิว่าล้านค่ะคุณผู้ชม เอาเจ็ดมาแน่นอนค่ะคุณผู้ชมว่าเนาะค่ะเนาะ ตามสูตรค่ะ สูตรสายลับวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ว่าเจ็ดวิ่งเจ็ดค่ะคุณผู้ชมบนล่างค่ะ แต่ปกติละมาล่างนะคะคุณผู้ชมมาล่างมากกว่าค่ะสายลับเนี่ยค่ะ ค่ะ ถ้าเจ็ดมาจะเจ็ดอะไรบ้างค่ะ มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็ตัวรองค่ะ ตัวรองตัวกันค่ะคุณผู้ชม มีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกค่ะ เข้าตาเข้าเป้าบ่ค่ะคุณผู้ชม ถ้าเข้าตาเข้าเป้าก็จับไปค่ะคุณผู้ชม จับไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลจักใบสองใบเนาะค่ะ มีเจ็ดแปด เจ็ดห้า เจ็ดหก เป็นตัวกันค่ะคุณผู้ชม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เป็นตัวกันค่ะ ตัวเน้นมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนะคะ ตัวรองตัวกันเนาะ เอาค่ะ เป็นแค่แนวทางค่ะ เอามาให้ดูเป็นแค่แนวทาง แนวทางรัฐบาลไทย แนวทางมาจากการคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งที่เขามาชมให้มีสติค่ะ การลงทุนคือความเสี่ยงก่อนที่จะลงทุนกับเบิงก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชม โปรดพินิจพิจารณาดีๆค่ะ เพราะว่าแนวทางก็คือแนวทางเนาะค่ะก็มีเขามีหลุดนะคะ เอาค่ะ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นสายลับ สูตรสายลับ งวดที่แล้วก็เข้าก็ให้คุณผู้ชมเบิ่งตัวอย่างก่อนเนาะค่ะเนาะ ดูตัวอย่างของเก่าของเดิมของงวดที่แล้วค่ะ เป็นตัวกันค่ะตัวรองค่ะคุณผู้ชม มีตัวรองตัวเดียวค่ะ เพิ่นกะเน้นไปศูนย์เนาะค่ะ เพิ่นเน้นศูนย์นะก็ศูนย์มาทุกหลักศูนย์มีอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมไล่มาถึงศูนย์ศูนย์หกค่ะศูนย์หกเป็นตัวกันก็เลยเข้าเข้าศูนย์หกงวดนี้จะมาบอพิจารณาเบิ่งเอาค่ะ เห็นนำกันเนาะบอว่าหยังกันกะค่ะบ่มักกะผ่านแค่นั้นล่ะค่ะคุณผู้ชมเนาะค่ะ เอาค่ะ คลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมจงมันๆปังๆร่ำๆรวยๆกับสายลับนี้เด้อค่ะ จินตนาก็ขอขอบคุณหลาย ๆ ที่เขามาเบิ่งมาชม มาติดตามค่ะ ติดคนติดตามเก่าคนติดตามใหม่ ขอให้มันๆปังๆทุก ๆ คนค่ะ ขอให้โชคดีมีตังกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ